อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน ช่องของพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป แพท ณปภาเผยโปรไฟล์ไม่ธรรมดาของหนุ่มคนใหม่เอามาจากไหนลั่นแค่เรียนอังกฤษมา 7 ปีแต่ไม่รู้จบไหม จากกรณีที่แพท ณปภากล่าวในรายการตกมันบันเทิงถึงแฟนเด็กอายุห่างกัน 14 ปีว่าเขาทำให้แพทรู้สึกอายุเป็นเพียงตัวเลขเขาเสมอต้นเสมอปลายอยู่ในจุดที่เขาควรจะอยู่ไม่เคยเรียกร้องให้พูดถึงเขาแบบนี้หรือต้องสถานะไหนและคนนี้เรสให้ใจกับเขาเยอะมากเขาดูแลเรสดีมากมีอะไรปรึกษาเขาก่อนแพทอีกอาจจะด้วยผู้ชายคุยกับผู้ชายด้วยคุยเรื่องแมนแมนอย่างเรื่องแฟนเขาก็คุยกับทางนั้นก่อนจนทางนั้นเปิดขึ้นมาว่าลูกมีอะไรจะพูดกับคุณเรสก็บอกมีแฟนแล้วเขาไปปรึกษาทางนั้นแล้ว ผลงานที่คนเห็นใน TikTok YouTube เขาถ่ายช่วยตัด เขาช่วย support ช่วยตรวจงานทุกวันนี้ที่ขึ้นไลฟ์ขายของเขาดูหลังบ้านให้แต่แพทไม่ได้ดีกับเขาเลย ล่าสุดแพท ณปภาได้ออกมาเปิดใจเพิ่มเติมอีกหลังแฟนหนุ่มคนใหม่โปรไฟล์ไม่ธรรมดาเอามาจากไหนเจ้าตัวยังไม่เคยถามประวัติโดยได้เล่าว่ามันไม่มีอะไรเลยคือตอนนี้ไปไกลกันเยอะแล้วเอาง่ายยอๆคือเขาเป็นเด็กธรรมดาคนหนึ่งเลยดีกว่าและแพทก็ไม่รู้ว่าโปรไฟล์พวกนั้นมันมาจากไหนเพราะว่าแพทก็ไม่เคยพูดว่าเขาเป็นโปรไฟล์อะไรยังไงแพทพูดแค่ว่าเขาอ่อนกว่าถามว่าเรียนจบไหมแพทก็พูดได้เลยว่าไม่รู้รู้แค่ว่าเรียนอังกฤษ7 ปีแค่นั้นเอง แล้วพอคนไปหารูปไปหาอะไรมาเยอะๆแพทเองก็แบบใจไม่ได้อยากจะเปิดอยู่แล้วพอเกิดเรื่องแบบนี้เขาก็จะเริ่มอยู่ไม่เป็นสุขเราก็บอกไปว่าไม่เป็นไรอยู่ไปแบบเดิมและไม่ได้มีปัญหาอะไร สำหรับโปรไฟล์ที่ลงในโซเชียลกันแพทไม่ได้อ่านเลยเอาจริงๆเรารู้สึกว่าโปรไฟล์เขาที่เอามาจากไหนก็ไม่รู้เท่าที่เราคุยกันมา1 ปีเราไม่ได้ถามเรารู้ง่ายๆว่าเขาเคยไปเรียนอังกฤษมา7 ปีแล้วก็จบแค่ตรงนั้นเลย